เวลาสามทุ่มแบบเนี้ย ใครหิวส้มตำบ้าง เอามาเสิร์ฟเลยจ้า
ส้มตำมาแล้ว
ลุกขึ้นเต้นได้เลยถ้าแบบแม่แดงเนี่ย แซวไปทั่วเลย ส้มตำอร่อยๆจากต้นข้าวมาจ้า ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกให้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธีเออเศษลา ไปซื้อมะละกอ ลูกพอเหมาะ สับสับชอบชอบ ไม่ต้องมากมายตำพริกผักกระเทียมยอดหยิกกลิ่นไอมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บหามี เอาปูปลาร้าหรือตำไทยดีจ้ะแม่จ๋า ชอบแซ่บไหมพริกกี่เม็ดดี ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วดีเสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วนานาทานนั้นจนตำราจอมส้มตำลาวเอาตำรามา ไปมัมเปิดอัตตาดวงทองจะพาขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจ ไม่ยากด้วยเป็นไร อร่อยแน่ จริงอ่ะ ขอบคุณแดนเซอร์หน้าเวทีนะจ๊ะ มันกันอยู่สองสี่ ห้าคน ปรุงรสให้แซ่บนะอ๋อใส่มะละกอ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วดี เสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัวกินกันครั้งเดียวเดียวแต่ไม่ทั่วกลิ่นหอมยั่วยั่วน่าน้ำลายไหลจนตำราจำส้มตำลาวเอาตำรามา ไม่ได้บังเอิญหน้าตาลงคอจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจ ไม่ยากด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริง
รักมาห้าปีฮะ
ทุกท่อนเลยยังจำไม่ได้เลย
ครั้งแรกที่ต้นข้าวร้องเพลงของ นะฮะ ศรสุพรรณนะครับ
รักมาก่อนใคร คืนช้าไปต้องช้ำใจแน่นอนจึงจะไปขอเธอให้รอ ไปก่อน ออดอ้อนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อนสงสัยว่าหล่อนจะมีรักซ้อนซ้อนไว้ รักมาห้าปี ขอคนดีขอหอมทีก็ไม่ได้ เธอบอกกับฉันถึงวันนั้นจะให้ รักเธอมากจังเหมือนจงอางห่วงไข่ หลอกฉันเมื่อไรจะแช่งให้ตายจำไว้เธอ บอกมาอย่าพูดจาอ้อมค้อมจะเรียกเท่าไรฉันก็ยอมเงินทองฉันพร้อมเสมอ จะให้เท่าแก่พ่อแม่สู่ขอเธอ ตกลงนะเอออย่าให้ฉันเกิดเฝ้ารอ รอจนอ่อนใจ คืนรอไปจะแก่ตายใจเริ่มท้อ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำหมอตอ สงสารเธอหนอจะให้ฉันรอไปถึงไหน มาแล้วจ้า ไม่เดินมาก็จำเนื้อไม่ได้นะคะกลัวร้องผิด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้าวจบแล้วเหรอ แม่เรียก แม่เรียกต้องมานะคะไม่งั้นอะ อะไรนะคะ มะพร้าวอ่อนมาลังหนึ่งให้ให้หนูเหรอ ให้แล้ว หลังรถ หนูจะกินหมดไหมคะเนี่ย ตั้งหลังหนึ่ง คุณนิว คุณนิวช่วย ช่วยกินด้วยอ๋อ คุณนิวไม่ชอบกินน้ำมะพร้าวมั้ง หยอกหยอกหยอกหนูจะได้กินคนเดียวได้แช่ตู้เย็นไว้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะจ๊ะพ่อแม่จ๋า อ่าถ้าพ่อพ่อแม่แม่นะคะยังรักยังเอ็นดูหนูแบบนี้ หนูรับรองเลยนะคะว่าหนูจะร้องเพลงให้พ่อพ่อแม่แม่ฟังนะคะไปนานๆที่สุดจนกว่าพ่อแม่แม่จะเบื่อหนูเลยค่ะ ดีดีไหมจ๊ะ จริงๆอ่ะหนูอ่ะไม่เบื่อหรอกการร้องเพลงการขึ้นเวทีมาเจอกับพ่อแม่แม่แต่พ่อพ่อแม่จะเบื่อหนูหรือเปล่า หนูจะพยายามซ้อมเพลงใหม่ๆนะคะผิดพลาดให้น้อยที่สุดไม่งั้นผิดพลาดเยอะเดี๋ยวโดนดุ ได้ไหมคะแม่แม่ขอบคุณค่ะพอได้ไหมจ๊ะเอาสักครึ่งหนึ่งก่อน เดี๋ยวไงแม่แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนูเดินไป ขอบคุณค่ะอะไรนะคะ พูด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 ใส่ไมค์หน่อย
ค่าขนมซ่อนยาก